คุณผู้ชมครับ พรุ่งนี้เช้าชวนคุณผู้ชมมาต้อนรับวันใหม่ กับข่าวอารมณ์ดีบรรยากาศสบายๆ ในรายการข่าวยามเช้า เวลา หกนาฬิกาสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ พลาดไม่ได้นะครับ
จอมทัพไทย
สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของทางสถานี
ขึ้นสู่พระปรีชาชาญ เป็นมิ่งขวัญเหล่า
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ทหาร เปี่ยมล้นด้วยพระบารมี